ทำแล้วกรอบนานข้ามวันเลยนะคะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวงกับ 2 ช้อนโต๊ะ เทลงไปในชามผสม แป้งข้าวโพด 15 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 25 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 หยิบมือ คนพอเข้ากัน ใส่เนยจืดละลาย 30 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะลงไป ถ้าไม่มีใช้น้ำมันพืช 30 กรัมแทนได้เลย ป้าลองใช้น้ำมันปาล์มผสมแทนเนยพบว่าขนมหอมน้อยกว่าแต่ว่าจะกรอบดีกว่านิดนึง แล้วก็กรอบนานกว่า ตอนนี้คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ใช้มือผสมเลยก็ได้ค่ะ สะดวกดี เมื่อเข้ากันประมาณนี้แล้วนะ ใส่กลิ่นวานิลาเศษ 1/4 ช้อนชา ถัดมาค่ะ ใส่น้ำปูนใสลงไป 60 ml อาจจะค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดก็ได้นะคะ ใส่แล้วนวดถ้ามันยังแห้งอยู่ก็ค่อยๆเติมเพิ่ม สมมุติว่าน้ำปูนใสยังไม่หมด แต่ว่าแป้งได้ที่แล้วก็หยุดเติมได้เลยค่ะ หรือถ้าเติมน้ำปูนใสหมดแล้วแป้งยังแห้งเกินไปก็สามารถเติมเพิ่มได้ ถ้าไม่มีน้ำปูนใสเติมน้ำเปล่าแทนได้ แต่ว่าความกรอบมันก็จะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะจ๊ะ เมื่อเติมน้ำปูนใสเรียบร้อยแล้ว นวดต่อสักครู่นะคะ จนกระทั่งได้แป้งที่เนียนขึ้น มีลักษณะประมาณนี้ค่ะ จับแป้งรวบเป็นก้อนกลม หาอะไรคลุมแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เขานุ่มขึ้นจะรีดง่ายขึ้น เมนูนี้ต้นฉบับป้าแปลมาจากภาษาอินโดนะคะ แล้วก็เอามาประยุกต์นิดหน่อยนะ ยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์ต้นฉบับไว้ให้ในคอมเมนต์เด้อ ในระหว่างพักแป้งมาเตรียมกล้วยกันค่ะ กล้วยในวันนี้ป้าจะใช้เป็นกล้วยตากนะจ๊ะ ลูกจิ๋วๆแบบนี้ แพ็คนี้สั่งมารวมส่ง 124 บาทนับแล้วได้ 52 ลูก เนื่องจากป้าจะทำเป็นไซส์มินิดังนั้นกล้วยตาก 1 ลูกนะคะ ป้าจะมาหั่นแบ่ง 4 ใครไม่อยากแบ่งก็ใช้เต็มลูกเลยก็ได้ หรือจะแบ่งครึ่งก็ได้ ไม่มีกล้วยตากใช้กล้วยน้ำว้าธรรมดาก็ได้จ้า แต่ว่าทำแล้วรีบกินนิดนึงก็ดี เนื่องจากเขาจะไม่ได้กรอบนานเท่ากับกล้วยตาก กลับมาดูแป้งที่เราพักไว้ค่ะ นี่หลังจากพักแล้วนะ แป้งเขาจะนุ่มนิ่มขึ้นมากๆเลย อย่ามัวแต่บี้เล่นค่ะ นำแป้งที่ได้ไปรีด เดี๋ยวป้าจะแบ่งเป็นสัก 4 ส่วนแล้วรีดทีละส่วนเนาะจะได้รีดง่ายๆ ถ้าไม่อยากแบ่งจะรีดทีเดียวหมดก็ได้จ้า นำแป้งแต่ละส่วนมารีด รีดให้บางประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้ารีดหนาไปเนี่ย เมื่อเอาไปพันกล้วยแล้วทอดแล้วอาจจะไม่ค่อยกรอบ ตัดแบ่งแป้งที่ได้ออกเป็นเส้นๆ ป้าจะตัดให้เส้นเขาหนานิดนึงนะคะ คิดเองเออเองนะว่าพอเส้นหนาแล้วเนี่ย เมื่อเอาไปพันกล้วยพอทอดแล้วเนื้อกล้วยไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่ คือก็มีโผล่อยู่บ้างนะ แต่ว่าไม่เยอะมาก ใครไม่ชอบเส้นหนาจะหั่นให้เส้นบางลงกว่านี้ก็ได้นะ หยิบแป้งขึ้นมา1เส้น วางปลายกล้วยด้านหนึ่งลงไป ใช้แป้ง ทับที่ปลายกล้วยแบบนี้นะคะ แล้วกดให้แป้งติดกัน พันแป้งให้รอบกล้วย เวลาพันนะคะ ให้ดึงแป้งเล็กน้อยนะ แล้วให้พันแป้งให้มีส่วนที่ซ้อนทับกันด้วยแบบนี้นะ ดูจ้า ดึงแป้งเล็กน้อย พันกล้วย ให้มีการซ้อนทับกันของตัวแป้ง ถ้าซ้อนทับกันน้อย เนื้อกล้วยอาจจะโผล่ออกมาในระหว่างที่ทอด ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติแหละ ป้าทำก็มีโผล่บ้างเหมือนกัน เมื่อพันแป้งจนถึงปลายกล้วยแล้วนะ ก็จับแป้งบริเวณปลายอะค่ะ กดกดกดให้ติดกัน เสร็จแล้ว แป้งส่วนที่ยังไม่ใช้งานจริงๆแล้วอยากจะแนะนำว่าหาอะไรคลุมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ามันแห้งแล้วเนี่ยมันจะพันยาก อันนี้ตัดเป็นแถบเล็กๆนะคะ ก็เอามาพันได้เช่นเดียวกัน สมมุติว่าพันๆไปแล้ว อุ๊ย แป้งมันสั้นเกินไป พันไม่พอทำยังไงดี ง่ายๆเลยค่ะ ก็นำแป้งอีก1เส้นมาพันต่อได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทอดแป้งกัน นำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน คลิปนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์มนะ ตั้งไฟให้น้ำมันพอร้อน ไม่ต้องให้ร้อนจัดมากนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งด้านนอกมันจะไหม้แล้วด้านในจะไม่สุก เมื่อน้ำมันพืชร้อนแล้วนำกล้วยลงทอด ป้าใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ ในระหว่างที่ทอดเนี่ยแวะคนเป็นระยะระยะได้ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวแป้งด้านในมันจะไม่สุก ใจเย็นๆ ค่อยๆทอดไป เมื่อแป้งได้สีน้ำตาลอ่อนๆประมาณนี้ก็ตักขึ้น สะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน ที่ป้าทอดเนี่ยก็จะมีกล้วยโผล่ออกมาบ้างนิดนึงนะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้ อันเนี้ยโผล่นิดโผล่หน่อยป้าว่าเป็นเรื่องปกติแหละ นำกล้วยที่ทอดแล้ววางพักผึ่งบนตะแกรง รองกระดาษซับมันด้วยก็ดีค่ะ ป้าแป้ง1สูตรทำกล้วยทอดแบบนี้ได้กี่ชิ้น อันเนี้ยตอบยากนะ อันดับแรกเลยขนาดกล้วยแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ ขนาดว่าป้าเนี่ยซื้อมาล็อตเดียวกันมันยังชิ้นไม่เท่ากันเลย รวมถึงการรีดแป้งแต่ละคนนะคะ บางคนรีดหนา บางคนรีดบาง บางคนตอนพันเนี่ย พันซ้อนทับกันเยอะ พันซ้อนทับกันน้อย พวกนี้จะส่งผลให้จำนวนชิ้นที่ได้แตกต่างกันถ้าจะให้เฉลี่ย1สูตรเนี่ย ถ้าเป็นกล้วยไซส์ใกล้เคียงกับป้าจะทำได้ประมาณ 25-35 ชิ้นค่ะ มาทำความเข้าใจในเรื่องของความกรอบก่อนนิดนึงนะคะ ตัวกล้วยอันนี้เมื่อทอดเสร็จแล้วแป้งเขาจะไม่ได้กรอบแบบกรอบกรวบเหมือนเกี๊ยวทอดนะ เขาก็จะมีความกรอบที่แบบอธิบายยังไงอะ ไม่ได้กรอบแข็งเท่ากับตัวเกี๊ยวอะค่ะถ้าถามว่าอร่อยไหม ตอบได้เลยว่าอร่อย แป้งกรอบๆกัดไปแล้วเจอเนื้อกล้วยหวานๆหนึบๆ เลิศ แป้งตัวนี้ป้าทดลองทอดเสร็จแล้ว พักผึ่งบนตะแกรงพอเย็นก็เก็บใส่ถุงรัดยางนะคะ ลองทดลองเก็บไว้ 24 ชั่วโมงแล้วมาชิมดูยังกรอบอยู่ ตัวแป้งที่ใช้น้ำมันพืชเนี่ยจะมีความกรอบที่ดีกว่าตัวแป้งที่ใช้เนย แต่จะหอมน้อยกว่าอย่างที่บอกไปแล้ว เกือบลืมแน่มาดูเนื้อแป้งนิดนึงนะคะ แป้งที่เห็นอยู่นี้เป็นแป้งที่ป้าใช้น้ำมันพืช น้ำมันปาล์มนะ แทนเนยละลาย จะพบว่าหลังจากพักแป้งไว้ค่ะ ตัวแป้งเขาจะเหมือนมีด่างๆจุดๆสีขาวขึ้นมา ซึ่งมันจะดูเหมือนน่ากลัวนะ แต่พอเอาไปรีดเอาไปทอดน่ะทุกอย่างปกติค่ะ ไม่ต้องตกใจ ตัวแป้งที่ใช้เนยละลายหลังจากพักแป้งเขาจะดูเนียนกว่าค่ะ คือสังเกตดีๆก็เห็นมีจุดด่างๆสีขาวอยู่บ้างแต่น้อยมากจนแทบไม่เห็นเลย อันนี้บอกไว้เฉยๆเผื่อใครใช้น้ำมันพืช พักแป้งเสร็จแล้วจะได้ไม่ต้องตกใจ ถัดมาไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ กล้วยตากป้าซื้อมา 52 ลูก 124 บาทรวมส่ง ดังนั้นกล้วยตาก 1 ลูกเนี่ยต้นทุนจะอยู่ที่2บาท38 สตางค์ ขนม 1 ชิ้นใช้กล้วยตากเศษ1/4 ลูก ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบกล้วยตากเศษ1/4 ลูกจะอยู่ที่ 60 สตางค์ ส่วนต้นทุนวัตถุดิบของตัวแป้ง 1 สูตรนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์5บาท55 สตางค์ น้ำตาลทราย 63 สตางค์ แป้งข้าวโพด 75 สตางค์ เกลือ 1 หยิบมือ 10 สตางค์ กลิ่นวานิลา 50 สตางค์ เนยจืดละลาย 9 บาท ป้าใช้เนยผสมจ้า น้ำปูนใสตีไป 1 บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้ง 1 สูตร 17 บาท 53 สตางค์ แป้ง 1 สูตรทำกล้วยทอดแบบในรูปได้ 25 ชิ้น ตีไป 25 ชิ้นก่อนนะ ถ้าทำได้ 25 ชิ้นเนี่ย ต้นทุนวัตถุดิบค่าแป้งต่อชิ้นจะอยู่ที่ 70 สตางค์ มาดูต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นกันบ้างค่ะ กล้วย 60 สตางค์ แป้ง 70 สตางค์ น้ำมันพืชที่ใช้ทอดตีไป 60 สตางค์ ถ้าคิดตามนี้ก็1บาท90 สตางค์ต่อชิ้น คือชิ้นมันจะดูเล็กกว่าในรูปนะคะ ในรูปนี่คือมันซูมนะ มันเลยดูเหมือนใหญ่ และต้องเน้นย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้นะ คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียน แปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า